ขณะนี้มีประมาณสัก 42 กลุ่มนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะเพิ่นผมเป็นกรรมการสภาอุตสาหกรรมด้วย เมื่อเป็นสมาชิกกลุ่มไฟฟ้านะครับก็จะมาเป็นจะมาใช้บริการของสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์เพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่าวันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยนะครับเราพูดถึงสิทธิประโยชน์ภาษีอากรระหว่างประเทศซึ่งเกิดจาก ACFTA สิทธิประโยชน์ภาษีอากรที่เกิดขึ้นในประเทศเช่น BOI 19 ทวีฟรีโซนมุมน้ำเงิน นะครับสิทธิประโยชน์ภาษีอากรที่เกิดจากสถาบัน นะที่จัดตั้งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ครับ สมมติว่าถูกเรียกเก็บภาษีอากร AD ก็ยังสามารถทำเรื่องขอยกเว้นผ่านสถาบันต่างๆได้อีกด้วยนะครับอันนี้คือสิทธิประโยชน์ภาษีอากรซึ่งลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราบริหารสิทธิประโยชน์ภาษีอากรเหล่านี้เป็นนะครับนั่นหมายความว่าเราจะมีต้นทุนภาษีอากรต่ำลงไปเยอะเลยเฉพาะเกี่ยวตัวสิทธิตัวภาษีอากรเดียวก็ต่ำมาเยอะแล้วนะครับ มีทั้งสองท่านมีอะไรสรุปประเด็นนี้ไหมครับอีกสักสั้นๆสักคนละ1 นาทีครับ
อย่างนี้ครับ ผมได้ทำ ตารางเรื่องกฎอยู่ในเอกสารอยู่แล้วเรื่องกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้านะครับก็รบกวนท่านไปลองไปศึกษาดูว่าจะใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับอีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านมีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยในแง่หนึ่งก็คือ สามารถทำเรื่องไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้นะครับเราก็จะมีทีมงานที่จะเป็นทีมวิชาการที่จะช่วย อธิบายหรือตอบท่านให้ว่าในเรื่องประเด็นต่างๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อยากจะเรียนว่าในเรื่องปัญหาหลักๆของสิ่งที่เราจะเจอนะครับ ก็อย่างที่ผมสรุปไปหน้าหลังนะครับอีกตัวหนึ่งมันมีเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้ความชัดเจนยังไม่มีแต่ว่าผมเล่าให้ฟังเป็นแนวทางคือเรื่อง competition law ถามว่า competition law มันคืออะไร competition law คือ มันเป็นกฎว่าด้วยกฎหมายแข่งขันทางการค้าซึ่งในกรณีอย่างถามว่าใน FTA มันมีกรณีที่ไม่มี AD ระหว่างกันไหม มันมี2รูปแบบครับ หลายคนในรูปแบบที่1คือแบบ EU ก็เลยตั้ง EU จะตั้งเป็น committee เพราะนั้นมันก็กลายเป็นประเทศเดียวกันก็เลยไม่มีการใช้ AD ร่วมกันใช้ AD ระหว่างกัน นะครับหรืออีกแต่ว่ามันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งคุมก็คือเหมือนอีกอันนึงก็คือออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยก็คือใช้กฎหมาย competition law ระหว่างกันแทน AD นะครับซึ่งในอาเซียนเนี่ยผมก็ถามหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้หลายรอบเพราะว่ามีการประชุม มีการประชุมระหว่างอาเซียนด้วยกันในเรื่อง competition law แต่ว่าอย่างที่เรียนว่ากฎหมาย competition law เนี่ยมันมี3เขาเรียก3สำนักใช้3สำนักดีกว่ามีสำนักหนึ่งคืออังกฤษ